สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้า โทนสีธรรมชาตินะคะคละกันมานะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะเป็นลายน้ำไหลค่ะเขาเรียกลายน้ำไหล นำหลายลายมา ทอรวมกันนะคะแบบนี้ สวยอีกแบบนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะเชิงอยู่ด้านนี้ เป็นผ้าโทนสีธรรมชาตินะคะสีธรรมชาติ โทนหวานมาแล้วนี่ด้านนี้นะคะ เป็นผ้าทอยกดอกจำชื่อไม่ได้นะคะว่ายกดอกเขาบอกอยู่นี่ค่ะลายแบบนี้ยกดอกแบบนี้ นะคะ อยู่ๆก็จำชื่อไม่ได้เฉยๆนะคะว่ายกดอกอะไร นานๆจะเห็นยกดอกแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอด้วยนะคะผืนนี้ เป็นผ้าทอยกดอกท่านใดสนใจนะคะผ้าลาย น้ำไหลแบบนี้นะคะสีธรรมชาติ 2,200 บาทค่ะ 2,200 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้สวยนะคะมองดูสวย ราคาเบาเบาเบามากค่ะ กับผ้าทอยกดอกนะคะ สีธรรมชาติด้วยค่ะสนใจทักมานะคะ 2,200 บาทราคาเบามากๆค่ะถูกมากๆผืนต่อไปนะคะ ผ้าห้า สีตะกอทอยกดอกนะคะลายราชวัตรสีตะกอนะคะเครือสมอค่ะ เป็นผ้าเครือสมอมีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ ลายราชวัตรค่ะ เครือสมอมีหน้านางชายขลุ่ยนะคะลายแบบนี้ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะมีหน้านางชายขลุ่ย นี่ค่ะ หน้านางก็สวยนะคะ หน้านางแบบนี้ ยกดอกลายราชวัตรนะคะ แล้วก็เครือสมอด้วยนะคะผืนนี้เครือสมอ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ 3,200 บาทค่ะ 3,200 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ราชวัตรสวยค่ะ ผืนนี้ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ ลายลูกแก้วนะคะ ทอขั้นไหมควบกับไหมขั้นนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชายครุยนะคะ หน้านางสวยนะคะ ดูหน้านาง นี่ค่ะ ทอลายแล้วก็สลับไหมควบกับไหมขั้นด้วยนะคะ ลายใหญ่ขึ้น หน้านางสวยแปลกนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ 3,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆเลย อย่าลืมทักทายมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้ว สีธรรมชาติกับมีหน้านางชายครุยสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ สีธรรมชาติแบบนี้มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายเต่าน้อยสวยๆเลยค่ะ นี่ สีธรรมชาติด้วยมีหน้านางชายครุยด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 3,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลดราคาให้แล้วนะคะ 3,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ลายเต่าน้อยน่ารักมาก ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ลายพระราชทานใหม่ล่าสุดสิริราชพัตราภรณ์นะคะ ทอด้วยไหมบ้าน สีธรรมชาตินะคะ ไหมบ้านสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติพุ่งยืนแล้วก็ทอด้วยไหมบ้านนะคะ นี่ลายใหม่ล่าสุดนะคะ สิริราชพัตราภรณ์ ธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชายครุยนะคะ สิริราชพัตราภรณ์นะคะ พุ่งไหมบ้านนะคะ ยืนไม่ใช่ค่ะ ช่วงนี้มีต้องส่งเข้าประกวดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รับไปค่ะ สนใจทักมานะคะ 3,400 บาทค่ะ 3,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี สิริราชพัตราภรณ์นะคะ ผืนนี้ย้อมสามสีนะคะ ย้อมสามสี สีธรรมชาติหมดเลยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้ว มีปูมชายครุย ธรรมชาติพุ่งยืนไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผืนนี้ธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ สีธรรมชาติพุ่งยืนไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ลายพระราชทานนะคะ ผืนนี้ สิริราชพัตราภรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ลายสิริราชพัตราภรณ์นะคะ ผืนนี้ย้อมสีธรรมชาตินะคะ ย้อมสีธรรมชาติ เครือก็ธรรมชาตินะคะ เครือธรรมชาติ ไหมบ้าน พุ่ง ไหมบ้าน และก็ธรรมชาติเหมือนกันนะคะ สิริราชพัตราภรณ์ค่ะ ลายสิริราชพัตราภรณ์นะคะ ผืนนี้สวยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 3,500 บาทค่ะ 3,500 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ลายพระราชทานใหม่ล่าสุดนะคะ สิริราชพัตราภรณ์ค่ะ นี่ สีสวยมากค่ะ สีธรรมชาติสวยๆ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านและสีธรรมชาตินะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนขาย ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ